พี่น้องครับทุเรียนโลละแปดสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับ ซื้อเป็นหน่วยแล้วครับเพิ่นบ่ได้แกะให้บ่ได้ปอกให้ครับพี่น้องครับแต่ว่าผู้ใดจะให้เพิ่นปอกให้เพิ่นก็สิมา อ่า บริการให้แล้วพี่น้องครับนี่ครับทุเรียนครับโอ้โอ้ทั้งพี่พี่น้องครับ ทั้งพี่ครับพี่น้องครับอ๋อ มีแต่ ง่วงงามๆพี่น้องครับทุเรียนครับอืม งามหลายพี่น้อง เพิ่นมาปอกให้เบิ่งครับปอกให้เบิ่งก็สิได้ ก็สิได้รีวิวพี่น้องเบิ่งนะครับเพิ่นมาขายใหม่พี่น้องครับหม้องนี้ครับ โลบ่แพงพี่น้องครับโลละแปดสิบเก้าบาทพี่น้อง โลละแปดสิบเก้าบาทหม้องนี้ครับ ผมบ่ได้ รีวิวเพิ่นช่วยเพิ่นปอกให้เบิ่งครับเพิ่นปอกง่ายๆเด้ ฮะ อะไรก็
ยังดิบอยู่
อืม ครับผมโอ้นี่ครับ ถูกอยู่นะโลแปดเก้านะ
มันดีกว่าทุเรียนมันจะหนักไง
อ๋อ
ก็เลยขายได้
อ๋อ มันดีบมันจะหนักใช่ไหม
ใช่มันจะหนัก
อืม
เพราะว่าเวลามันสุกแล้วมันจะแห้ง
เออ
จะแห้งมันก็จะเบากิโล
ครับ
แต่สุกดิบมันจะหนัก
อืมนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นว่าดิบมันจะหนักว่าซั่นเพิ่นเลยขายแบบว่าแปดสิบกว่าบาทพี่น้อง
ก็เลยขายถูกก็
ขายถูก
ถือว่าถูกอยู่
อืม ที่อื่นมันร้อยยี่สิบสามสิบไง
มันดิบมันมันสุกแล้วไง
มันไม่น่ะ มันสุกสุกแล้วเนาะอันนั้นเนาะมันเลยเบาเนาะอันนี้มันหนักพี่น้องเลยขายถูกแต่เราก็ไปป่มไว้ก็ได้พี่น้องครับ มาเบิ่งทางพี่พี่น้องครับเพิ่นก็มาขายคือกันนะครับทางพี่ครับพี่น้อง ทางพี่ครับ ครับ โอ้มังคุด ถุงละถุงละห้าสิบหรือถุงละร้อย
อันนี้สี่โลร้อยนะ
อ๋ออ๋อนี่สี่โลร้อย ครับ ขาย มังคุดขายมังกรแก้วครับมีเงาะมีลองกองพี่น้องครับเพิ่นขายครับนี่ครับบรรยากาศ ขายดีพี่น้องครับขายดีหลายครับพี่น้องครับ นี่ครับมังคุด สองโลห้าสิบสี่โลร้อยครับอ๋อ อันนี้คือ
ได้นะคะ
นั้นสองโลค่ะ
สองโลห้าสิบนี่สี่โลร้อยพี่น้องครับ
อันนี้ค่ะสี่โล
อ๋อนี่สี่โลร้อยพี่น้องครับนี่ครับ สี่โลร้อยโอ้แซ่บพี่น้องครับหวานเนาะอืมหวานเนาะ นี่ครับแม่ค้าเพิ่นมาแม่มา ซื้อนำเพิ่นเลยบัดนี้ อืม เพิ่นก็มีตาชั่งทางเทิงล่ะครับพี่น้องครับตาชั่งเฮ็ดให้ ขายตามราคาตามตาชั่งพี่น้องครับเป็นโลเป็นโลอืม อืม บรรยากาศขายผลไม้ครับขายดีครับช่วงนี้ครับช่วงนี้ อ่าเป็นช่วงผลไม้ครับมีทุก ผลไม้แล้วครับพี่น้องครับหลายอย่างผลไม้ครับเพิ่นมาขายตลอดเลยครับผมก็มาซื้อเรื่อยๆแหละครับพี่น้องครับผมก็ว่าจะมาหาซื้อ แนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้องครับหาเสร็จแล้วแนวอยู่แนวกินก็มาหาซื้อผลไม้ไปเบิ่งจ้องไว้หลายหม้องแล้วพี่น้องครับหลายร้านแล้วก็สิได้ อุดหนุนเพิ่นล่ะครับพี่น้องครับที่มีพี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามซื้อผลไม้นำกันเด้อพี่น้องครับอยู่ซอยเฮฮาใต้ล่ะพี่น้องครับ มาซื้อนำกันเด้อแล้วพี่นี่บ่าวทองสวัสดีครับ